สวัสดีครับ หลังจากเลิกงานครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปขี่รถเบิ่งบรรยากาศเส้นบ้านโนนสวรรค์นะครับ เส้นนี้สิออกไปซอด ทางสิไปบ้านซำมูลนากนะครับ ถนนใหญ่ได้นะครับ เดี๋ยวผมสิพาทุกคนไปเบิ่งพร้อมกันนะครับ พอดีมีภารกิจที่ต้องจัดการนะครับ ไปเอาข้าวอยู่โรงสีครับพี่น้องครับ หลังจากเลิกงานนะครับ ก็เลยสิขี่รถไปเอาจากเขานะครับ โรงสีอยู่บ้านซำนะครับ บ้านซำมูลนากนะครับ ออกจากศูนย์คูโบต้ามานะครับ ก็เลยเลี้ยวเข้ามาในบ้านโนนสวรรค์นะครับ บรรยากาศยามมื้อแลงนะครับ เป็นถนนอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่บรรยากาศดีครับ วิวดีพร้อมครับ ตอนนี้ข้าวก็เริ่มสิเกี่ยวแล้วกันเบิดแล้วนะครับเนาะ ยามมื้อแลงก็จะมีคนมาปั่นจักรยานออกกำลังกายนะครับ แล้วบางคนก็มาวิ่งนะครับ บรรยากาศแบบนี้จะได้เห็นตอนแลงๆ นะครับ อยู่ถนนเส้นนี้ นี่ก็จะข้ามลำห้วยนะครับ บรรยากาศข้างทางครับ สองฝั่งทาง นี่ก็จะเทลาดยาง ใหม่นะครับ นี่ครับมุมนี้วิวงามครับ แล้วผมก็จะเลี้ยวซ้ายข้างหน้านะครับ นี่ เป็นทางเที่ยวไปนะของไทยบ้านนะครับ แต่ว่าเป็นลาดยางเป็นคอนกรีตหมดแล้ว แล้วก็มีอีกเส้นทางหนึงนะครับ ถ้าเลี้ยวขวาไปนี่สามารถไปออก บ้าน หนองสามขาได้นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสผมจะพาเลาะไปเบิ่งนะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นทางแยกนะครับ เดี๋ยวผมจะเลี้ยวขวานะครับเลี้ยวซ้ายนะครับ เลี้ยวซ้ายออกไปก็ อีกประมาณกิโลนึงครับ ถึงถนนใหญ่นะครับ ถนนใหญ่อยู่ข้างหน้าแล้วครับ ถึงถนนใหญ่แล้วครับ โอเค เดี๋ยวพ้อกันคลิปต่อไปครับ